แข่งแข่งนี้ป่ะไอเนี่ยแบบเบ็ดเงินอ่ะมันมีเบ็ดเงินด้วยไหมอ่ะ
มันทำได้เหรอ
ลงลงพนันเงินอ่ะ
ทำได้เหรอ
โอ้นะต้องมาแข่งกันนะพี่
มีนะมีลองลอง
อันนั้นมันต้องแข่งแข่งกันไหมเหรอเออถ้าต้องลงสนามแล้วแต่ว่าถามว่าแบบเราท้าแข่งกันตรงเนี้ยได้ไหมได้แต่ว่ามันไม่ได้มันเออมันไม่ใช่
สนามแล้วพี่ถ้าลงเบ็ดอะ ได้พี่ได้ได้
ได้ครับมันมี
เส้นตรง มันแบบไปที่อื่นเนี่ยมันไกล
ได้ แต่ว่าต้องตั้ง waypoint อ่ะตรงเนี้ยกด
อืม
M แล้วก็ดูอ่ะไออะไรนะยิมคอมตู้เลสอะไรก็ไม่รู้อ่านมัน
มามาไหนออดี้มาลองหน่อย
โอ้รถผมก็หนักกว่า
ผมก็ฟรีเหมือนกัน
แหม
เดี๋ยวปล่อยให้พี่เดี๋ยวปล่อยให้
มามามา มารถไม่มีด้วยโล่งเลยโอ้โหสู้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยปลายผมมา
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยรถเมื่อกี้มันหลุดมา
วาร์ปว่ะ เออมันวาร์ปมาเมื่อกี้ผมเห็นอยู่อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ผมไปไม่ได้พี่ติด เข้ามาอยู่ในซอกมันพอดีเลย
ไฟหายเลย
ต้องรอไฟเขียวอะ
นั่นแหละรถติด
อย่าหัวร้อนรถติด
ไปไหนไม่รอดเลยพี่
อย่าหัวร้อน
ติดนานนะนะ
นานเลย
นี่ถ้าอยู่ในท้ายนี่ติดสองรอบนะ
เฮ้ยอย่าอย่าบีบเดี๋ยวมันชนรถนะน่ะมันชนรถเรานะไปแล้วไปแล้วไฟเขียวแล้วอ้าวเฮ้ยแม่งลงแล้วเว้ย
นั่นไงติดสองรอบด้วย
อ่ามาไหนใครจะลองเร็วเร็วเร็วใครจะลองเอาเลยมา
อ้าว มาเลยเป็นตีแนวอ่ะรถมันออกตัวดีอ่ะไอเนี่ย
เออ Sultan เอาตัวดี
ซูบารุเนี่ย
มันขับสี่
เอาเอาคุรุมะมา
เอามาปล่อยให้หน่อยพี่
เอาผมลืม
โอ้ยพี่พี่รถมาเดี๋ยวผมโทรก่อน
ผมลืมผมลืม
มามามาจะสู้ได้ไหมล่ะเนี่ย
ไอพี่เดี๋ยวผมออกตัวแบบเต็มที่ออกตัวแบบอย่างนี้เลยล้อฟรี
โอ้โห สู้ไม่ได้
ยาวเลย
โดนทิ้งกระเด็นเลย
ทิ้งทุ่งเลย
เร็วๆแจ๊ดมาแล้ว พร้อมนะ
พร้อมพี่พร้อมต่อให้สองเสาเอ้ย
นี่มาเร็วมาเร็วรถมาแล้ว โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พี่หลบก่อนพี่ยืนหลบกันก่อนไปก่อนหมดแล้วพี่
มามามา
ครับออกเข้าเกมใหม่แล้วนะ
อย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกครับขอแป๊บนึง
อ้าวโอเคโอเค
อ้าวปล่อยแล้วเหรอพี่
ยางยาง
โผโผมันแตกแล้วเหรอ
ยางหนึ่งสอง
โอ้โหดูดิโคตรแรงเลยไปเอามัสเซอร์มาเล่นบ้างดีกว่า
เหมือน faction มันไม่ค่อยฟรีทิ้งไหมหรือว่าไง
ไม่ไม่ผมผมออกจอยอะพี่มันไม่ฟรีทิ้งอยู่แล้ว
อ๋อ
เสียงเสียงหูฟังข้างซ้ายมันฟึบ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 เลยอะ
แป๊บนึงนะผมออก
รถไงพี่
ไหนออดี้มาลอง
จอดก่อน
โอ้โห
งั้นเซนตินอลมา
อ่าได้พี่ได้ได้
เอา
ไม่เข้าไปแล้วมันก็ออกมา
อืม
ยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยยังไงวะฮะ เฮ้ย วิ่งตามไม่ทัน กระป๋องโค้กล่นนะครับ กระป๋องโค้กล่นนะ
โอเค
โอเค อืม
เซนติเนลมันต้นต้นๆมัน
ได้ไหมเนี่ย โห ออกจอยแม่งโคตรแรงเลยเซนตินอลโอ้ย แพ้ว่ะ โดนว่ะ
แพ้ระยะสั้นนะ
พร้อมนะ
โอ้โหเอาตัวแรงมาเลย
ขอจับหน่อยพี่แบนชีอ่ะยอมหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแบนชีมากันเดี๋ยวปล่อยให้พี่เดี๋ยวปล่อยให้
เฮ้ยรถผมไม่แรง
รถผมไม่แรง
รถผมไม่แรง
โอ้โห
อ่ะแล้วหยุดหยุดเสาไหนอ่ะ
โอ้โห
เสาใหญ่ด้านขวาครับ ถึงเสาเนี่ยแล้วก็กลับรถ
อ๋อทางนี้ใช่ไหม
คือเธอต้องหน้าอุโมงค์อะครับ
เนี่ยนะเนี่ย
แต่มันก็จี้จี้ตู้กันเนาะ
ไอ้ยเหมือนบัญชีมันจะเลียเกียร์ได้แบบ ได้ต้นต้น
โหโดนสวนเลย โอ้โดนสวน
โอ้ยสามห้าเออ
เออ
สามห้าโดนไวเปอร์กินไปแล้วนะครับเมื่อกี้
โดนอีก <laughs> รถเขายังแรงเลย
ผมมา
ตึกชิงเจ้าไวเปอร์ครับ
เร็ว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 เดี๋ยวรถแม่งปล่อยออกมาไฟเขียว
ใจเย็น
เดี๋ยวผมขับรถไปดูเลยขับตามครับตามได้
พร้อมนะ
พร้อมพี่
โอ้โหโดนแดก
ไหนบีบสองมาลองกับผมหน่อย
นะผมผมไม่ใช่วีสิบสองนะตัวเนี้ย
เอาแล้วตัวอะไรวะนะ
วีสิบสองมันต้องสี่ประตูนะ
อ๋อ
จะไปหารถใหม่มาเล่นกัน
มี burn
ต่อให้เลยเหรอพี่นั่นน่ะนี่เบิร์นยางเข้ามา
burn ในลักษณะแข่ง
อ่ะรถหลังมาแล้วต้องรีบปล่อยพี่มันเกือบชนผมขาเกือบหักเลย
ไม่ไหวไม่ไหว เรื่องแม่งคนละบล็อกกัน
เฮ้ยคันนี้พยายามเลียนแบบมาร์คสีให้เหมือนที่สุดเนี่ยแต่ทรงแม่งไม่เหมือน
มามา
โอ้ยอันนี้ล้อฟรีที่ไหน
มีใครเอาเฟนิกซ์มาบ้างอะพี่มาเซิล
ไม่มี
เอาไปเอง
ปล่อยรถหน่อยปล่อยรถหน่อย อ้าวไม่มีใครอยู่เลย
พี่บีบแต่เลย
สปายมาเนี่ย
โอ้ยตก
เฮ้ย มาเต็ม ปล่อยรถหน่อย
โห
นะครับ นี่เจ้าที่ตำรวจ
อ๋อคุยเบียร์
ลากกันซะ
โอ้โหเกียร์สามโดนเลย
โหคันนี้แม่งน่ากลัวสีดำ
พร้อมนะ
พอปีทิ้งนี่แบบ โอ้โหอะไรนะครับ
เวอร์โก้เวอร์โก้สวยครับแต่ไม่ค่อยแรงอะมีเบสอะเบสแรงแรงที่สุดแล้วในมัสเซิล
ไอเบไอคันที่ไอ้นั่นนะ
หน้ายกอะครับไอ้หน้าลอยครับ
ใช่ใช่ใช่
ที่แต่งกระตูดมันจะเหมือนขูดพื้นเนี่ย
ใช่ครับ
นั่นแหละแม่งโคตรแรง
ปล่อยรถหน่อยปล่อยรถหน่อย
อ้าวลืม
ไหนนะไหนคันนั้นน่ะแดกซุปเปอร์คาร์เลยคันนั้นนะเอพัสเซอร์คันนั้นอะแรงจัด
แต่มันคันไม่ติดใช่ไหมพี่ผมก็ไม่ติด
ติดติด
ผมไม่ติดอะ
ติดตอนท้ายแต่พอติดตอนท้ายแล้วมันไอ้นี่แล้วไง เฮ้ยโหคันซ้ายยังไง
ผมว่าผมโดนปลายแน่เลยเนี่ย
คันไหนอะพี่ตั้ม
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอาเฮีย
ไล่ม็อกไม่ให้มาเล่นกับพี่เหรอ
ไม่มาเลย มันไปเล่นอะไรเล่นเกมอะไร
ไม่รู้เงียบ
แต่ถ้าปล่อยนี้
อืมรถ
พร้อมนะ
โดน
แต่ผมออกแบบฟรีเลยนะพี่
เออ โดนปลายอะ
ต่อให้พี่ต่อให้
โอ้โหไม่ทันไม่ทัน
โอเคก็
อ้าว ใครตายวะ
ก็ไม่มีอะไรละ หมด หมดมุกจะเล่นละ
ร้อยไอคอไลน์วิ่งตัดหน้ารถผม
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะ
พี่หลุดเหรอพี่พี่อัด
มา
หลุดหลุดนะหลุด
มา meeting กันขำๆสามสี่คน
ก็ว่าทำไมเรียกรถมันไม่มา
ไม่มีอะไรจะทำกันไง เออ ก็เลยชวนกันมา ตอนแรกก็ชวนในเพจเอ้ยในกลุ่มนี่แหละ ในกลุ่มของ GTA 5 เขาเนี่ยแหละ แต่ทีนี้มันไม่มีใครมา เพราะว่ามันดึกแล้วไงไอ้เหี้ยนี่ไม่จบเว้ยเฮ้ย เออ มันไม่มีใครมา ก็เลยเอ้ยเล่นกันสามคนสี่คนเฮ้ยก็โอเคแล้ว เล่นเล่นขำๆกัน ไม่ได้อะไร แต่เดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวจะจัดตอน เอ่อ หัวค่ำหน่อย คนอื่นเขาจะได้เล่นด้วยไง
โตแล้วพี่
ก็โอเคก็ไม่มีอะไรละก็เดี๋ยว ต้องขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ กับเจ็ดชนะเจ็ดสิบหกกาลาดนะ
อ๋อ
เออก็จะทำ meeting หรือว่า trick เล็ก trick น้อยอะไรอย่างเงี้ยมาให้ดูกัน โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ อืม ก็ขอจบคลิปเท่าเท่านี้เลยแล้วกัน สวัสดีครับ